มาดูเมนูต่อไปนะครับ ก็คือเมนูของ ล้างข้อมูลนะครับ เมนูล้างข้อมูลนี้ใช้สำหรับเคลียร์ข้อมูลทั้งหมดของ โปรแกรมที่เราป้อนเข้าไปออกนะครับ อย่างเช่น ตอนที่เราทดลองใช้งานโปรแกรมเนี่ยอาจจะมีใส่ข้อมูลทดสอบเข้าไป แล้วเวลาที่เราต้องการเริ่มใช้งานจริงเนี่ย เราไม่ต้องมาลบทีละตัวนะครับ เราสามารถที่จะมาลบทั้งหมดที่เมนูนี้ได้นะครับ แต่การลบทั้งหมด ก็อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้น หลังจากที่เราเริ่มใช้งานจริงเนี่ยก็อย่าเผลอเปิดเมนูนี้ให้กับ User ใช้งานนะครับ ให้ปิดเมนูนี้ไว้นะครับ การลบข้อมูลเนี่ยก็จะแบ่งลบเป็น 2 กลุ่มก็คือลบข้อมูลหลักกับลบข้อมูลรายวันนะครับ เราอาจจะเลือกลบเฉพาะข้อมูลรายวันนะครับ อาจจะเหลือข้อมูลหลักไว้นะครับ ข้อมูลหลักก็คือข้อมูลที่อยู่ในกลุ่มของเมนูข้อมูลหลักพวกนี้นะครับ ทั้งหมด ส่วนข้อมูลรายวันก็คือข้อมูลในกลุ่มของเมนูข้อมูลรายวันนะครับ การรับจ่ายสินค้าตรงนี้ การลบข้อมูลสมมติผมต้องการลบทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งข้อมูลหลักข้อมูลรายวันก็ติ๊กทั้ง2ตัว แล้วก็กดปุ่มลบข้อมูลนะครับ โปรแกรมจะลบข้อมูลเสร็จแล้วก็จะเริ่มเข้าระบบใหม่นะครับ โอเค นี่คือการลบข้อมูล ตะกี้มันจะมีตัวล้างค่าเริ่มต้นตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ค่าเริ่มต้นนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายทีนะครับว่าเป็นเรื่องของอะไร จะเกี่ยวข้องกับหน้าจอรับและก็หน้าจอจ่ายสินค้านะครับ